นะเขาเป็นเด็กช่างสังเกตด้วยนะโอ้เด็กคนนี้ เขาก็สังเกตเห็นว่า เฮ้ย ทุกครั้งที่ลูกค้ามาเนี่ย ลูกค้าจะลูกค้าจะสั่งหมูแดดเดียวด้วย แบบเอาหมูแดดเดียวด้วยเอาหมูแดดเดียวด้วยทุกครั้งเลยนะ เขาคิดในใจว่าโอ้ยหมูแดดเดียวเนี่ย มันขายดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> เด็กมันก็คิดเนาะ
Euh, ensuite, sur la réalité, est-ce qu'il y a un lien?
วันนี้เทสซี่ อบหมู
Moi, je ne sais pas ce que ça veut dire, un lien
ก็เลยนึกถึง
existentiel. Je, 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 je ne sais pas ce que ça veut dire un lien existentiel.
เรื่อง ของหมู แดดเดียวขึ้นมาค่ะ
Existentiel.
คือ คุณเห็นไหม เริ่มต้นคุณต้องเริ่มต้นก่อน คุณต้องเริ่มต้นคุณต้องมีประสบการณ์ คุณต้องทำมันจนเป็นมืออาชีพ แล้วหลังจากนั้นมันจะง่ายขึ้น
Sassy. Tessie.
Inspire. สวัสดีค่ะ วันนี้เทสซี่ก็ นึกถึงเรื่องเรื่องหนึ่งนะคะ เด็ดมากนะวันนี้ถือว่าเด็ดมากนะทุกคน เป็นเรื่องเกี่ยวกับอาหารค่ะ ซึ่ง ถ้าได้ฟังแล้วก็อาจจะได้รับ แรงบันดาลใจก็ได้นะทุกคน เรื่องนี้เป็นเรื่องของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ยังเป็นเด็กอยู่เลยนะ ตอนนี้ก็ยี่สิบกว่าๆแหละ เขาเป็นคนต่างชาตินะ ไม่ใช่คนไทย เขาเป็นคนลาวค่ะ แล้วเขาก็ อยากร่ำรวยนะ อยากมีรายได้อะ อยู่ที่ประเทศลาวอะ มันมันดูท่าทางแล้วมันไม่ได้ไง ตอนเขาอายุสิบห้า เขาก็เลยขอแม่เขาเนี่ย มาเมืองไทย มาเมืองไทยเพื่อจะได้มีชีวิตที่ดีขึ้น เพื่อจะได้ร่ำรวยนะ แล้วเขาก็ไปทำงานทุกอย่าง รับจ้างทำงานสารพัดทุกอย่างอะทุกคน ทำงานตอนนั้นได้เงินเดือน หกพันห้าร้อย แล้วเขาก็ ส่งให้แม่ หกพัน บาท แล้วเก็บไว้ใช้ ห้าร้อย เดือนต่อเดือนนะ เป็นเด็กด้วย แล้วเขาตั้งเป้าหมายไว้นะ ปีหนึ่งเขาจะเก็บเงินให้ได้ หนึ่งแสน บาท คุณคิดดู หกพันสิบสอง หกเท่าไหร่ ปีหนึ่งเดือนละ หกพัน เนี่ย มันก็ไม่ถึงแสน ใช่ไหมคะ แต่เขาต้องการเก็บ หนึ่งแสน บาท จะทำยังไงอ่ะ เป็นลูกจ้างเขา เงินเดือนก็เท่านี้ มันไม่ถึงแสน แล้วเขาก็เป็นเด็กที่ ใช้เงินห้าร้อยเนี่ย มันไม่พอหรอกไหนจะค่าเช่าบ้านไหนจะค่ากิน วันหนึ่งอ่ะ เอ่อ พี่ที่อยู่ด้วยกันเนี่ยก็สงสารเขานะนะ คือเขาไม่มีแบบ แทบจะไม่มีอะไรอ่ะ แทบจะไม่มีเงินเลยอ่ะ ก็เอาเขาไปฝากงานที่ร้านส้มตำร้านหนึ่ง เขาก็ไปที่ร้านเนี่ย ไปทำงานที่ร้านนี้ ก็เสิร์ฟอาหารทำทุกสิ่งทุกอย่างในร้านนะนะ ที่ร้านขายส้มตำ แล้วร้านเนี้ยเขาขายอะไรรู้ไหม หมูแดดเดียวด้วย แล้วเขาก็สังเกตนะ เขาเป็นเด็กช่างสังเกตด้วยนะ โอ้ เด็กคนเนี้ย เขาก็สังเกตเห็นว่า เฮ้ย ทุกครั้งที่ลูกค้ามาเนี่ย ลูกค้าจะ ลูกค้าจะสั่งหมูแดดเดียวด้วย แบบเอาหมูแดดเดียวด้วย เอาหมูแดดเดียวด้วย ทุกครั้งเลยนะ เขาคิดในใจว่า อุ้ย หมูแดดเดียวเนี่ย มันขายดีขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> เด็กมันก็คิดเนาะ เฮ้ย หมูแดดเดียวก็เลยแบบอยู่ในใจเขา เขาอยาก เขาอยากทำหมูแดดเดียวขายอ่ะ ขายดี สุดท้ายเขาทำอยู่ได้เดือนหนึ่งหรือ หรือยังไงอ่ะ เขาก็ลาออกนะ ตอนนั้นรู้สึกจะมีเงินทุนอยู่พันหนึ่งหรืออะไรเท่าไหร่เนี่ย เขาก็มาทำของกินขาย มาทำอาหารขาย ว่างั้นเถอะ เพื่อจะได้มีรายได้เพิ่ม แล้วแต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ได้ทำหมูแดดเดียวนะ เขาก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรขาย ที่มันขายดีขายได้ง่ายๆอ่ะ เขาก็เลยทำผัดไทยขาย เขาทำผัดไทยขายแล้ว เขาก็มีไม่ได้มีเงินเยอะใช่ไหม เขา เขาก็ไปขอ ไปขอตั้ง ตั้งร้านขายผัดไทยอยู่ที่หน้าร้าน หน้าร้านค้า หน้า หน้าร้านอะไรอ่ะ พี่คนที่รู้จักกันน่ะ เขาก็ใจดีนะ ให้ ให้ตั้งฟรี ไม่ต้องเช่า ไม่ต้องอะไร แล้วก็เขาทำผัดไทยขาย แต่ว่ามีปัญหาและอุปสรรค วันลูกค้าน่ะ ขับมอเตอร์ไซค์ผ่าน แล้วก็เอาห่อผัดไทยโยนใส่หน้าเขา แล้วก็ตะโกนบอกว่า เอา กินได้มันก็กินไปเลยเนี่ย เส้นแข็งมากเลย แข็งชะมัดเลย เขาก็แบบ เหวอไปเลย เขาคิดว่าเขาผัดดีผัดอร่อยแล้วอะ ทำไงล่ะทีเนี้ย เขาก็เลยหยุดขายไป หยุดขายผัดไทยนะ แต่ไม่รู้หยุดขายอย่างอื่นหรือเปล่า <laughs> สามเดือน สามเดือนนะ เขาก็ไปฝึกปรือฝีมือไปดูสูตรผัดไทย ทำสูตรผัดไทย แล้วก็ผัดยังไงให้เส้นมันนุ่มอร่อย ครบสามเดือน เขามาผัดขายใหม่ คุณว่าจะคุณว่าเกิดอะไรขึ้น ขายดี เพราะว่ามันอร่อยมากนะ เส้นเหนียวนุ่มกำลังพอดีรสชาติกลมกล่อม อืม มีแต่คนชม ขายไปขายไปแปดปีเนี่ย มีคนมาขอซื้อสูตรผัดไทยด้วย อ่า เป็นเด็กนะ แล้วก็ สร้าง เงินหลักแสนได้ ยังไม่ ยังไม่ถึงยี่สิบปีนะ รู้สึก อายุยังไม่ถึงยี่สิบปี สร้างเงินหลักแสนได้แล้ว ตอนนี้ยี่สิบกว่า สร้างหลักล้านได้แล้ว <laughs> เห็นไหมคะ อุปสรรคและปัญหา เป็นบทเรียนทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ทำให้เราเติบโตขึ้น ทำให้เราดีขึ้น ถ้าเราไม่ย่อท้อกับมันเสียก่อน ถ้าเราไม่ล้มลงไป ล้มล้มได้ แต่ ลุกขึ้นมาใหม่ และทำให้มันดีกว่าเดิม และคุณจะไม่ ผิดพลาดซ้ำ เหมือนเดิมค่ะ หลังจากที่เขาขายผัดไทยไปแปดปีแล้วเขาก็จะเลิกหรือไงเนี่ย แล้ว เขาก็มาเริ่มทำ หมูแดดเดียวขาย ทำหมูแดดเดียวขายนะทุกคน เขาบอกว่า เขาก็มีเงินทุน ไม่เท่าไหร่นะ หนึ่งพัน บาทเลยเนี่ย อุปกรณ์ก็ไม่มี ก็ไปขอยืมคนรู้จักอะไรเงี้ย แล้วก็มาทำ หมูแดดเดียวขาย แล้วก็จนจนขายดีอ่ะ จนสามารถซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรได้ แล้วก็เช่าร้านทำหน้าร้าน ตอนนี้ขายพวกส้มตำผัดไทยที่ร้าน ขาย หมูแดดเดียว เนื้อแดดเดียว แล้วก็ส่ง ส่งไปรษณีย์ ซึ่งเขาเป็นคนน่ารัก เขาบอกว่าเขาเป็นคนที่ จริงใจ ซื่อสัตย์ ขยันและอดทน คนก็เลยให้ความสนับสนุนเขาจนถึงทุกวันนี้ เทสซี่ก็เห็นว่าเขาเออก็น่ารักดีนะ แล้วก็ เก่ง เป็นผู้หญิงที่เก่ง เป็นเด็กอ่ะ เป็นเด็กผู้หญิงที่เก่ง แบบทำรายได้ถึงล้านนี่ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลย ทำหมูแดดเดียว ตอนนี้ก็หลักๆก็คือทำหมูแดดเดียว ส่งขาย แล้วก็ถ้าใครอยากเรียน เขาก็เปิดสอนคลาสของเขานะคะ ชั้นเรียน ทำหมูแดดเดียว อืม และ สอน ทำผัดไทย น้ำซอสขายน้ำซอสก็ขาย คือคุณเห็นไหม เริ่มต้น คุณต้องเริ่มต้นก่อน คุณต้องเริ่มต้น คุณต้องมีประสบการณ์ คุณต้องทำมันจนเป็นมืออาชีพ แล้วหลังจากนั้นมันจะง่ายขึ้น ถ้าวันนี้คุณไม่มีประสบการณ์ คุณทำผัดไทยไม่อร่อย คุณจะมาขายคอร์สได้ไหม คุณจะมีความมั่นใจมาขายคอร์สได้ไหม มันจะมีความน่าเชื่อถือที่คนอยากจะมาเรียนกับคุณไหม อืม ใช่ไหม เริ่มต้นจากเล็กๆ สุดท้ายมันจะขยายใหญ่ขึ้นเอง เทสซี่ก็รู้สึกชอบน้องคนนี้มากเลย เขาชื่อเอ่อน้องนุ้ย น้องนุ้ย ลาวอินเตอร์ หมูอินเตอร์ของเขานะ เขาก็ถือได้ว่าประสบความสำเร็จ ในขณะที่อายุยังน้อย เทสซี่ก็แบบชื่นชมเขาอะเออ เทสซี่ทำไม่ได้เหมือนเขานะ เทสซี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เทสซี่เคยพูดไปแล้วเรื่องหมูแดดเดียวเนื้อแดดเดียว บ้านเราเนี่ยแดดดีตากเข้าไปเหอะ คุณแค่ทำให้แมงวันฝุ่นมันไม่มาเข้าอาหาร ให้มันถูกสุขลักษณะ แค่นั้นเอง แดดดีมากเลยนะทุกคน ได้แสง ได้แสงแดด ได้วิตามิน แล้วก็ฟรีอ่ะ ของฟรีอ่ะ แล้วคุณทำให้มันอร่อย รับรองคุณขายได้ ยังไงก็ขายได้ คือเขามีสโลแกน ของกินยังไงก็ขายได้ เขาเป็นคนต่างชาตินะทุกคน เขายังมาถึงได้ขนาดนี้ ในแผ่นดินไทย เราเป็นคนไทยเอง เราทำได้เหมือนเขาค่ะ ทุกคนทำได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นคนชาติไหน เรายิ่งเราเป็นคนไทย เรายิ่งทำได้ และทำได้ดี เทสซี่ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน และถ้าใครอยากมีอาชีพ ของกิน ยังไงก็ขายได้ ก็ขอให้คุณ รักและทำในสิ่งที่คุณชอบ รักและทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำมัน แล้วคุณจะมีกำลัง มีแรงบันดาลใจที่จะทำมันให้สำเร็จ ขอให้ทุกคนโชคดีร่ำรวย เฮงเฮงเฮงค่ะ